อาสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวจะมา มา เล่ มา
มาทำอะไรครับ
มาทำอะไรลูก
มา มาโรงเรียนกระถิ่นทองเรียนปีเริ่มมามาเรียนนะคะ
ครับวันนี้มาเรียนวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่สอง
อุ้ยวันที่เดินมาวันนี้วันแรกลูก
วันนี้มันแรกแล้วนะคะ
ครับวันนี้เปิดเทอมวันแรกครับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรียนชั้นอะไรครับลูก
ก็เขียน
อนุบาลหนึ่ง
ก็เขียนทอนเพนปีเตอร์
อ๋อเรียนที่
อยู่อนุบาลหนึ่งครับ
อยู่อนุบาลหนึ่ง
โอเคไปครับ
แล้วป๊าป๊ามามานั่งรอด้วย
ได้เลยครับเดี๋ยวป๊าป๊ามามานั่งรอนะครับ
ได้เลยครับ โอเคไหมครับ
โอ้โห
โอเคครับ
ใส่บัตรก่อน บัตรนักเรียน
อุ้ยน่าสงสารน่ะกระเป๋ามันหนัก
หนักอะมาให้ให้มามาช่วยถือกระเป๋าให้ก่อนมาครับ
ไม่หนูไม่เอา
ไม่เอาเหรอโอเคอ่า
อยากสะพายเองเหรอ
อ่าไปอยากสะพายก็ไปลูกมา
มันหนักนะ
เองอยากพาพา
อาสะพายเองไปไป
ได้ครับ
เดินจะล้มอยู่แล้ว
จะล้มแหละไม่ล้มแหละแล้วลูก
หงายหลังนะ
อ่าสวัสดีครับคุณครูด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ
เด็กๆเก่งจังเลย
ครับ <laughs> ว้าวมีพี่หมีด้วย
กับพี่หมี เก่งจังเลย
ไปครับ จะหงายหลังไหมเนี่ยลูกกระเป๋าหนักเหลือเกินเอาเลยไปถ่ายนะ
ไปเร็วไปถ่ายกับพี่หมีเร็ว
พี่ชิปแอนเดลหรือเปล่าเนี่ยไปหรือเป็นพี่หมี ว้าวโอ้โห เอามาครับ
อ่ะมองกล้อง
หนึ่งสองสามชูสองนิ้วด้วยลูกชูสองนิ้วสองนิ้วเย้ โอเค เก่งมากครับขอบคุณครับด้วยลูก
เก่งจัง ขอบคุณครับ
ไป ไปครับ เอาครับมาป่าป่าอ่ะ เอามาโอเคอ่ะหนึ่งสองสามยิ้มหวาน มองกล้องออกมาด้วยอ่ะหนึ่งสองสามชูสองนิ้วชูสองนิ้ว
มองป๊าป๊ามองป๊าป๊า
โอเค <laughs> ขอบคุณครับ ไป
ไปไปหนูไปถ่าย
หนูป้ายนู้นไหมอ่าอ่าไปอีกป้ายหนึ่งแล้วเดี๋ยวขึ้นแล้วนะไป โอ้โหลูกโป่ง ชอบลูกโป่งใช่ไหมครับ เอาละอ่ามาถ่ายรูปกันก่อนอ่ะ
ยืนตรงกลางหนูยืนตรงนี้
ยืนตรงกลางลูกมา
ยืนตรงนี้
อาม่าทำไมมีเยอะจัง
เออ
ลูกโป่งมีเยอะแยะเลยอ่ะ
ต้อนรับเด็ก
ถ่ายคู่กับมาม่าไหมเอาไหม
ตรงนี้อ่ะมา
เอามาครับ
เอามาถ่ายคู่กับมาม่าบ้าง
อ่าน้องบอสลูก
ยิ้มหวานหน่อย
แล้วทำไมทำไมตุ๊กตาเขามีเยอะจัง
เออเดี๋ยวพาไปดู ใช่
ใช่ครับเขาไว้ให้น้องๆถ่ายไงลูกอ่ามา
เขาก็ต้อนรับเด็กๆอ่ะยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม love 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 ลูก love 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 love
ยิ้มหวานด้วยนะ Love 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 อ่ะถ่ายคนเดียวไหมถ่ายคนเดียวไหม ไม่ถ่ายแล้ว
เอาละโอเคอ่ะไปเราไปขึ้นตึกกัน ไปครับ
ไปดูอันนู้น
ได้ครับอ่ะไปดูไป หนักไหมเนี่ยหนักไหมครับ
ดูไปดู
โอเค
ไหนหนูมองไม่เห็น
อ่ะไปเดินไปลูก อ่ะใส่แมส อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปใส่ข้างบนก็ได้ไปอ่ะขึ้นบันไดครับ <laughs> ไปครับ <laughs> สนใจใช่ไหมลูกสนใจพี่หมี <laughs> เอาไหมลูกให้มาม่าถือให้ก่อนมาเดี๋ยวหงายหลังมาเอาไหมครับหนักนะ <laughs> ไม่ไม่ยอมไม่ยอม หันมาครับผม โอเคหนึ่งสองยิ้มหวาน ยิ้มหวาน เออ โอเคไปอ่ะครบทุกป้ายแล้วลูกไปลุย ได้เลยไปครับ
ป๊าป๊ามามานั่งรอ
ได้เลยครับเดี๋ยวนั่งรอนะครับรอที่นี่เลยแล้วเดี๋ยวตอนเย็นป๊าป๊ามามาขึ้นมารับเลยโอเคไหมลูก
ใส่แมสให้ก่อนไหม
มาใส่แมสก่อนลูกมา เดี๋ยวชุบใส่แมสก่อน ก่อนเข้าโรงเรียน ว้าวโอ้โห
เก่งมากลูก
เก่งมากลูกไปสวัสดีครับป๊าป๊ามามาก่อน
หันมาสวัสดีครับก่อน
น้องบอสครับมา สวัสดีครับสวยๆด้วย สวัสดีครับมาโอเค อ่าป่าหาสวัสดีครับป่า สวัสดีครับอ่า <laughs> ขอบคุณครับ อ่าโอเค bye bye ลูก bye bye
มาบ๊ายบาย
น้องบอส bye bye เดี๋ยวเจอกันนะโอเค <laughs>